เอ้าแล้วเกียรติก็ถามเนี่ย
ถามอีหยังบักอันนี้
หมู่บ้านเจ้าไปใส่มาจนค่ำจนมืด
โอ้ยกูไปสอบกศนมา
เออ เจ้าไปสอบกศน
เออ
เอ้า เขาปานนี้แล้วเจ้าคือยังไปเรียนหนังสือแต่เป็นเด็กน้อยเป็นหยังเจ้าคือบ่เรียนจะเป็นอีหยังอยู่
ห่วยมึงสิกูเรียนจังไดบักอันนี้กูถือภาคผู้เยาว์แต่อายุสิบสามพุ่น
เฮ้อ เอ้าบ่อยู่นี่เจ้าออกผัวตั้งแต่สิบสามปีพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
เออ
เว้ย
มึงขึ้นเบิ่งเอาโลดว่าสิมีโอกาสเรียนบ่
เว้ย หาวตะหน่อยปานนั้นบ่
หน่วย เบิ่งเอาโลด
เดี๋ยวไปนั่งอยู่นี่เว้ย
แม่หยัง
ตะเกียบ
แม่หยัง
เอ้าคือได้ยินข่าวว่าไปซื้อรถยนต์ใหม่บ่
แม่น
โอ้เออเจ้าซื้อรถยนต์ใหม่มานั่นมีสายเข็มขัดนิรภัยบ่
เอาก็มีอันตัวน้องบักนี่มึงสิถามเป็นหยัง
ว้ายเจ้าเฝ้าไปตัดถิ่มเด้อบ่ซั่นตำรวจจับเด้อ
เอา มึงสิกูจัดเฮ็ดหยังบักนี่แล้วตำรวจสิจับกูเฮ็ดหยัง
เอ้าเห็นอยู่บ่เขาเวลาเขาตั้งด่านนั่น
เฮ็ดหยัง
เขาตั้งด่านจับอันพวกสายเข็มขัดนิรภัย
อือ ตำรวจตั้งด่านจับสายเข็มขัดนิรภัย
เออ
เอ้ย
แม่นบ่สั่นเฝ้าไปตัดถิ่มเด้ออย่าไปใส่เด้อตะเกียบเด้อ
โอ้ยกูก็เห็นแต่มึงนั่นล่ะบักอันนี้
โอ้ย
นอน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 
โอ้ยตะเกียบเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
หืม โอ้ยมึงง่วงบ่เห็นบ่นี่แม่นหยัง
โอ้เออนักเกียรติ เจ้าเป็นคนอีสานคือข่อยวะให้ข่อยถามคนหนึ่งเจ้าสิแปลได้บ่ซั่นดอก
ถามอีหยัง
ห่วย คำว่าจักแล้วนี่มันแปลว่าหยัง
บ่รู้
เอ้าบ่รู้จังได๋คนอีสานนำกันแท้ๆเป็นก็สิตอบว่าบ่รู้
ก็ต้องว่าบ่รู้ก็ต้องว่าบ่รู้
ฮึ โอ้ยเจ้านี่เกิดเป็นคนอีสานแท้ๆนะคำว่าจักแล้วยังบ่รู้อยู่
โอ้ย คำว่าจักแล้วนี่มันแปลว่าบ่รู้
เฮ้ย
อึกหลาย
เฮ้ย เออแม่นเด้เนาะ
หืม
เอา อิหยังเนาะบักนี่คือย่างจังซี่เนาะบัดนี้เนาะ เอาจอย
ครับ
มึงเป็นหยังคือย่างจังซี่เดี๋ยวนี้
เจ็บดากได้เลยลูกพี่
บ่
เออ
เอาเมื่อคืนมึงไปไสมาเมื่อคืนกูไปหามึงอยู่เฮือนคือบ่เห็น
โอ้ยเมื่อคืนนี่ข่อยเมา
บ่
ก็เลยไปเต้นอยู่หน้าฮ้าน
โอ
ไปเห็นสาวพรผู้บอกงามหนึ่ง
้ เออ
หุ่นนี่สิ
โอ้
ข่อยก็เลยควงเมื่อบ้านเลยแหล้ว
โอ้
จังว่าเจ็บดากอยู่นี่
ฮึ อันมึงอย่าว่าสาวพรอยู่กลางบ้านนั่นเด้อ
เออผู้นั่นแหละ
เฮ้ย สาวพรจังได๋เนี่ยบักพรเนี่ยหั่นน่ะ
อือ
อืม
ไป ไปเอาไปเคียนงัวก่อนลูกพี่
ตายมึงบาดที่นี่ มึงมันดากลึงเลยบ่มึง
นึบนับนึบนับ
แท้อยู่บ่พ่อนะ
ปฏิแท้ตัวอ้าย
ว่า
ดูนะ
โอ
เบิ่งดู
้
งามเนาะ
ว่า
อืม เห็นไหม ถ้าแท้อีหลีถ้า ศักดิ์สิทธิ์อีหลีนี่
อืม
แสดงปาฏิหาริย์ให้ลูกเบิ่งเลยนะ โอ้ย
โอ้ย โอ้ยนี่เว้ยลอง
ยังวะ มันแม่นอยู่บ่
มาเลย
หลวงปู่พ่อแล้วครับหลวงปู่
โอ้มันธรรมดาเว้ย
ยังวะได้ของดีแล้วบาทนี่
ไทยแล้วไป
อันใดครับ
เมื่อนี่ให้พัดอยู่นี่บ่แล้วบ่แล้วบ่ทั่วเทื่อนี่
บ่ โอ้ยนึกว่า นึกว่าปาฏิหาริย์บ่แม่นตัวแนวนี่
อ่ามึง
โอ้
โอ้โห
ลูกพี่
ไม่ยัง
ผมมีหยังสิถามเนี่ย
ถามยังอีกบักอันนี้
ผู้สาวทักหาแหม่มันหมายความว่าจังได
โอ้ยขันผู้สาวทักหาเนี่ยแปลว่าเขามีใจตัวน้อง
แม่นอยู่บ่
เออ
แล้วผู้สาวส่วนเข้าห้องแก้ผ้าใส่ดิมันมันหมายความว่าจังไดฮึ
นี่ เดี๋ยวเขาสิยอมเสียตัวให้ตัวจนรู้ตัวนะ
เขาคือว่าสิไปอาบน้ำ
ฮึ เขาว่าสิไปอาบน้ำ
อืม ก็เขาบอกจังสันเนาะ
โอ้ วานเบิดประเทศแล้วยังเหลือมึงอยู่นี่เนาะโอ้ยกว่าเว้ย งึดไหล
โอ้ย
เอามาใส่ใจ
โอ้ยทางหยาหากันแล้วลูกพี่
บ่
หิวข้าวเลยเจ้าเฮ็ดหยังกิน
โหหนึ่งปลาใส่ผักไปกินในแม่กูกินเลยเด้
ปลาหยัง
ปลาคอ
ปลาคอได้มาแต่ไส
ได้ได้มาตาสะ
สะหน่วยใด
สะหน่วยที่สอง
หน้าผู้ใด
หน้ากูนี่แล้ว
ตัวผู้หรือตัวแม่
ไงมันไม่มีใครกับสิมันตัวผู้นะมึงส่ง
น้ำตื้นหรือน้ำลึก
ว้ายมึงจีสอบไปยังก็ต้องกระเดียมมึงเป็นทะเบียนราษฎร์บ่เดี๋ยวนี้แม่
อืม
เพราะกระเทือนเลยมึงก็มาถามว่าผักกูนี่ปลูกจังไดใส่ออร์แกนิกบ่อันนั้นบ่ มึงสิกินหรือบ่กิน
บ่ บ่กินแล้ว ถามซ้ำนี่ก็บ่ได้
บักอันนี้ล่ะ มึงสอนให้นังวะ เงืดไหล
ผมได้ผ้าไหมมาครับลูกพี่
โอ้โธ่
งามบ่
งามแท้บ่ล่ะฮะ
แท้ครับลูกพี่
โอ้ พุทธคุณคือแต่คักใช่ป่ะพุทธคุณมีอย่างแน่เลย
พุทธคุณเนี่ยเด่นเด่นพุทธคุณลูกพี่
เดินยังไงวะ
เด่นเมตตา
เออ
มหานิยมแคล้วคลาดและที่สำคัญคือเหนียว
โอ้โห เหนียวอีหลีนี่
เหนียวครับ
โอ้ใช่ล่ะ
ลองเบิ่งบ่ครับ
เฮ้ยลองก็ลองตัว
อ่า
เอาลองก็ลองนะเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวตัวลองเดี๋ยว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 ไปเอามีดมาก่อนเดี๋ยวเอามีดมีมีดมาก่อนนะ
ได้กา ร อันใดครับลูกพี่ บรบ่แม่นจังซั่นลูกพี่
เหนียวได้สนะ
เหนียวหนีเหนียวศีลแม่บร
โอ้นี่นี่นุสิน
ครับ
โอ้มันนี่ดูพระนั่น
เอาลองเบิ่งครับลูกพี่
โอ้สาธุ
บร อีหยังว่าลูกพี่ใส่ผิดประเภทหรือ bro โย่ ผิดประเภทลูกพี่ bro
บ้า แดดลมลงตกแล้วบรรยากาศดีเด้อ
เอาบักกะนี่มันมานั่งหยังอยู่นี่นำหาอยู่
โอ้โอ้ยแดดลมลงตกแล้วกะ นั่งชมบรรยากาศผ่อนคลายสมองลมเย็นๆตลอด
ฉันบอก
อืม
เออเว้าเรื่องสมองแล้วน้าก็มีเรื่องสิถามตัวแม่
ถามยังล่ะ
อันระหว่างอันเงินกับสมองนี่ตัวสิเลือกเอาหยัง
ง่าย ก็เลือกเงินตัวเนาะสิไปเลือกยังสมอง
ก็ธรรมดาแล้ววะ คนเฮานี่มักสิบ่เลือกในสิ่งที่เจ้าของเป็นปมด้อยเนาะ
เอา ว่าอยู่นี่เจ้าว่าข่อยบ่มีสมองบ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้ว คิดเบิ่งเอาโลดว่าแม่นบ่ซั่น
ฮึ อี อีหยังวะอยู่ซื่อก็ย่างมาให้กูบ่นั่น โอ้ย่าง งึดหลาย โอ้ยเนาะ
โอ้ยเล็กๆไม่น่ายืมเงินแน่บักนี่สิไปจ่ายค่าปุ๋ยมันบ่พอ
มีหยังละเกียด โอ้ยบ่พื้นเงินนี่เนาะละเกียดเนาะ หามาไงก็เสียง่ายว่ะคือยาดมนี่ล่ะ
เอา สิคือจะดมจังไดบักอันนี้
เอา ก็คือยาดมจังได๋ซั่นน่ะ ยาดมนี่ซื้อมากับมือแท้ๆนี่หูดังแท้ๆนี่ตื่นขึ้นมาก็ยังเสียล่ะ
ฮึ อืมแม่นความมึงเด้ล่ะเนาะ
เออแม่นบ่ซั่น
เออ
เว้าพื้นนี่เห็นบ่นี่ซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยล่ะอยู่ไสล่ะปัญหาซอกกับแม่นเกียรติ
เฮ้ย โอ้ย ซื้อมาเองมึงก็เฮ็ดเมียเองหาเองตัวบักอันนี้ อย่าลืมโอนให้กูเด้อเงินน่ะนะ
เออ
โอ้ย
ซื้อมาไว้แล้วไปใส่บ่
ตายแล้วมึง
ไม่ใส่บ่เหี้ยอีกอะ โอ้ยโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้ มึงเกิดมาแต่ไสบักอันนี้
โอ้ยผมมาไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เออ เว้าแล้วเนาะคนอื่นนั่นเฮ็ดการเฮ็ดงานมีเงินมีทองมีรถมีบ้าน
อืม
อันมึงอะนะเฮ็ดงานอยู่ปั๊มปั๊ม เงินทองก็บ่มี มึงเฮ็ดเพื่อหยังบักอันนี้
โอ้ย เฮ็ดไปเฮ็ดเพื่อปากเพื่อท้องไปมื้อๆนั่นละ
เป้าอยู่นี่มึงมีเป้าหมายมึงมีอนาคตเลยวะนี่
เออ
เออ โว้ย ไผล่ะสิมาเอาไปเป็นลูกเป็นผัวบักนี้
อืม
เลี้ยงเกียเขาก็บ่ก้มหั่น
ก็จังว่าได้อยู่ผู้เดียวนี่แหละ
ผมว่าล่ะ
อืมนะ
โอ้ย เล็ก
อืม
โมเมนต์มึงอ้วนไปบ่บักอันนี้หลังเปเลดอยู่
อืม
พยายามลดหุ่นเลยแม่ กินหลายเลยแม่
โอ้ยเสียงรถจังไดเดี๋ยวนี้ คนหนึ่งลงทุนกินหัวอาหารหมูมาหลายเหรอ
โอ้ยกำลังสิบอกมึงว่าหัวอาหารหมูมันแพงอย่ากินหลายเลยแม่
อืม โอ้ อย่ามาบอกประชดเลยเด้อพยายามลดอยู่
แม่นบ่ซั่น ว่าแม่นร้อยโลแล้วบ่นี่
อืม เอ้าถึงหน่อยสองคนมึงไปใส่ปะ เอ้า ไปใส่นี่
เขาก็เตือนเราจะไปเสียหยาเนี่ย
บ่ โอ้บ่เออไปเสียมันแล้วเด้อ
อัน ถามแน่ผู้เกิดก่อนน่ะ
ว่าไง
ถนนเส้นนี้มันไปไสนี่
ห่วย แต่พัดไอ้เกิดมากอ่ะ ทุนนั้นสินี่ไอ้ก็เว้นไปใส่เกลือได้ล่ะ
อืม อ้าว บ่ได้หมายความว่าจังซั่น
ว่าจะได้สั่น
หมายถึงถนนเส้นนี้มันไปฮอดไสซั่นดอก
แม่น ห่วย กูก็ลืมเอาตลับเม็ดวัดเบิ่งแหม
อืม โว้ยลูกพี่
อืม
บอกโจกได้อยู่มือนี่
เฮ้ย
บ่เป็นแต่เสียดเถอะวะ
เฮ้ย
เหยียดจักบาทเถอะบ่ไป
ไปไปเดี๋ยวมันสิบ่แล้วงานวะ
กวาง
ไม่หยัง
กูถามนะ
อีหยัง
มึงเรียนจบสูงปะ
เว้ยสูงเลยเนาะ
โอ้โห ข้าสั่นหนึ่งกูถามวิชาคณิตแหน่
ว่ามาเลย
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
สอง
สองจังน้อยบักอันนี้
อีหยังสั่น
โอ้ยก็เป็นแฝดตัวเนาะ
อืม เอาไหมกวาง
พี่ก็ได้ ว่ามาอีหยัง
เจ็ดบวกสองเป็นเท่าไหร่
เก้า
โอ้ย เก้าจังไหนดูนี่แม่
เอา
เป็นหยังสั่น
โอ้ยปักตัวเนาะ
อืม โอ้
ว่าบ่แม่นแล้วนี่
แม่นบ่น้อลูกพี่เนาะ
เอาอีกคำถามหนึ่งเอา
มามา
หกบวกสี่เป็นเท่าไหร่
สิบ
โอ้ยสิบจังไดดูนี่
เอ้าอีหยังซั่น
บอดตัว
เออ
ผู้ได้สอนสูมาสูสูกลับขึ้นเรื่องไหนไป
อืมเล็กๆกูมีแนวสงสัยสิถามมึงอันหนึง
มีอย่างไร ห่วยถามยังอีก
ห่วย กูสงสัยว่าซุ่มเข้าเจ้าเปิดร้านขายยานี่
เออ
เข้าเจ้าเรียนจบหยังมาหึ
ห่วยตามที่ข่อยได้ยินมาว่านี่ ต้องเรียนจบเภสัชแล้วก็ได้รับใบอนุญาตจากเภสัชแม้ได้เขาจึงเปิดร้านขายยาได้
บ่
อืม
โอ้แล้วบัดที่นี่
อืม
ซุ่มขายยาขยันเด้เอา เขาเรียนจบหยังมา
อืม ห่วย ก็สิบ่เรียนจบเภสัชแล้วก็ได้ใบอนุญาตจากเภสัชคือกันนี่บ่ยาย
โอ้ เป็นจังซั่นติ
ห่วยก็สิบ่จังซั่นบ่จังขายยาคือกันได้เนาะ
โอ้ สิแม่นอยู่เด้เนาะ
เออ
เออคือคือคือ มันจังบ่ผิดเนาะ
อืม
อืม เดี๋ยวฟ้าคือเป็นจังซี่เนาะ
ยาย
เนาะ
เจ้าเบิ่งหยังเดี๋ยวนี้จึงหยังข้อเบิ่งหยัง
ห่วย กูเบิ่งพยากรณ์มื้อเช้านี่แหม
เออ
เขาเล่าว่าอั่นฝนสีตกพายุสีเขาว่าซั่น
โอ้
คืออยู่ได
โอ้ยยายเอ้ยข้อยก็คิดว่ามันสิตกอยู่หั่นล่ะแต่ว่าเจ้าอยู่ไปเสื้ออะไรถอนพยากรณ์อากาศหั่นน่ะ โอ้ยมันก็คือคนนี่ล่ะ
เอ้า เกี่ยวอีหยังกันกับฝนสีตกพายุสีเข้าเดี๋ยวนี้
ห่วย คนเองสิบ่เรื่องงามเนาะ
โอ้
แม่นบ่ซั่น
แม่นอีหลีเนาะ
อืม
มึงก็แม่นความมึงบัดที่นี่
โอ้ย เงือดไหล
อุ้ยอ่อนเว้ยอึดอัดก็อึดอัดเว้ย
ห่วยเกด
นี่หยัง
เจ้าผมมานั่งเข้ามาของอยู่นี่
โอ้ยกูฮ้อนอึดอัดพร้อมแหม
บ่
เออ
โอ้แต่ว่าเบิ่งเจ้านี่ก็อ้วนขึ้นคักอีหลีเด้อนะเกด
อืมแม่นความมึงนั่นแหละ
แล้วจังซั่นแล้วข่อยบอกว่าอย่ากินข้าวเย็นอย่ากินข้าวเย็นเจ้าก็บ่ฟังข่อย
เอ้า อันกูบ่ได้กินข้าวเย็นดิกูสิกินนี่กูเนี่ยมันฮ้อนทุกเทื่อ
โอ้ยอันความหมายข่อยว่าข้าวเย็นนี่คือห้ามกินข้าวแรงบ่แม่นให้กินข้าวร้อนข้าวเย็น
โอ้ยกูก็นึกว่ากินข้าวเย็นมากันนี่โอ้ยมึงก็เว้าบ่ครบ
โอ้ยก็จักแล้วเพราะว่ามันฉลาดอยู่เนาะ งืดไหล
โอ้ยลมคือเย็นว่อยๆดีแต่ว่ามื้อนี้แหม
โอ้เอา นั่งยังไม่เกียรตินี่
โอ้ยมึงเบิ่งในบรรยากาศดีๆกูก็ชมลมไปนี่ละ
บ่
เออ
เออนักเกียรติก็ถามเจ้าเนี่ย
ถ้ามีหยังบักอันนี้
เฮ้ยตอนเจ้าเป็นเด็กน้อยนี่เจ้ามีความฝัน อีหยังบ่จะเป็นอีหยังบ่ใหญ่ขึ้นมานั่น
ว้าย ตอนเป็นน้อยเป็นเด็กน้อยน่ะกูฝันว่าใหญ่ขึ้นมาเนี่ยกูจะมีเงินมีทองร่ำรวย
เออ
เสียเงินไปซอยคนนั่นยากจนยากไร้แหม
โอ้เอาแต่ตอนนี้สัญญาขึ้นมาแล้วเฮ็ดจังได๋บัดนี้
โอ้ยกลับกลายเป็นว่ากูนั่นยากจนยากไร้แทน
ฮึ เอา ความฝันว่าสิไปซอยคนนี่คือ
พังทลายเลย
ฮึ เอารอความฝันต่อไปซะนะ
อือ อือ ตอกย้ำเนาะ โอ้คือเป็นวิเวียนแต่ว่า ได้กินหยังเปรี้ยวๆปากคือสิแซ่บว่ะเออ เออเล็กๆเอาบักม่วงแก้วไม่น่าในซื้อมามื้อเช้าอยู่ในตะกร้าน่ะนะ
ไม่ยัง เอาบ่
เออ
บักม่วง โอ้อันนี้แก้ว
เออ
เอาเนาะ
เอา มึงเอาอีหยังมาให้กูนี่บักอันนี้
เอาเจ้าสั่งเขาวางเลย
บักม่วงแก้ว
อันนี้ไม่ยังนี่
แก้ว
อันนี้ไม่ยังนี่
บักม่วง
เออก็บักม่วงแก้วไปเลยกัน
โว้ยแล้วมึงสิกูกินได้บักอันนี้
เว้ย ก็บ่รู้แล้วก็ยำทั้งสองแล้วก็ยังงงว่าเจ้าเสียวมาหยังสิได้เลย
เอ้ย เฮ้ย เอาไปมึงกินโลดจังเสียน่ะ
เอา อีหยังวะก็สั่งกูว่าบักม่วง อันนี้แก้วก็บักม่วงแก้วถือไปได้สั
กูหมายถึงว่ามากินส้มบักอันนี้บ่แม่นได้แก้วมานำโอ้ย โอ้ยน้องจอยกับน้องกวางไปไสน้อ ยาวิเศษคือบ่เห็นมาทางนี้เนาะ
โอ้แต่ละมือแต่ละเว็นนี่จมหาแต่บักกวางก็บักจอยเนาะ
โอ้ความสุขทางใจเนาะบักนี้ไม่หยัง
เออแล้วก็ถามเจ้าแน่นะเกียรติ
ถามอีหยัง
ชีวิตเจ้าใจเจ้าเนี่ย ระหว่างบักกวางกับบักจอยเจ้าเสียวผู้ใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็กูคิดยากอยู่นี่ล่ะในใจกูอยากได้ทั้งสองแม่บักนี้
โอ้ยนะเกียรติเอ้ย ชีวิตเจ้านี่หัวใจเจ้านี่ ปานเข็มขัดสั้นเนาะเจ้านี่เนาะ
เอา จังไหนมึงจะมาจังสั่นบักนี้
โอ้ย มันขาดมาถึงเนาะ
เอ้ย ข้าประทงว่ากูจะทั้งสองกันตี
เออ
เอ้ย
หืมคนนี้ยังได้ทั้งสองเลย
ความสามารถเฉพาะตัวเว้ย
ว้าวถูกนี่
หืม
นักเกียรติ
ไม่หยัง
แม่นหมู่นักเกียรติบ่นี่
โอ้ยแมนค้าคักนั่น
ป้าดบ่งูนี่เขาโพดขึ้นบ้านใหม่บ้านเขาข้างหลังงามแต่นักเกียรติ
โอ้ หลังบักใหญ่หนึ่งเนาะโอ้แต่สะอ่อนเนาะ
อือ เออ ว่าพื้นล่ะข่อยถามเนี่ยนักเกียรติ
ถามยังบักนี่
จักแล้วข่อยเห็นหมู่เจ้านี่รุ่นเล่าข้าวเดียวกันกับเจ้านี่เขาล่ะมีบ้านมีรถมีลามีเงินมีทองเป็นของเจ้าของเนาะ
อืม อืม
แล้วเจ้านี่นักเกียรติจะมีหยังเป็นของเจ้าของแน่
เอา กูก็มีชีวิตเป็นของเจ้าของนี่เด้
ฮึ
แม่นว่าล่ะหรือมึงว่ากูมีหยังกูเป็นของเจ้าของ
ฮึ เออก็ขอว่าบ่เห็นนี่ล่ะก็เลยถามเฒ่าปานนี้แล้วซั่นดอก
เออ มองย่ำอีกมึงอ่ะ โอ้บักอันนี้พันนั่งอยู่นี่เนาะ
เอ้าไม่สารเกียรติ
โอ้กูมาตะคุมในบ้านนั่นล่ะ
บ่
เออเล็ก
อิหยัง
อันหน้าไปในบ้านมานั่นมีแต่คนบอกพื้นมึงไปใส่มาใส่กันมึงแล้วบ้องเขาบอกคำจ่าแน่มีแต่คนเกลียดมึงสร้างมึงเด้บักอันนี้
บ่
เออ
เออนักเกียรติ
หืม
ข่อยฝากไปบอกเขาเจ้าหน่อยเด้อ
ว่า
อันซุ่มที่มันเกลียดข่อยสั่งข่อยน่ะอย่าเฝ้าเป็นหยังไปก่อนข่อยเด้อข่อยยังเหลืออีกยังหลายๆอย่างอยู่ที่มันขุดเกลียดข่อยสั่งข่อยอยู่ อันนี้แค่น้ำจิ้มจิ๊บๆเริ่มต้น
เออ นี่แค่เริ่มต้น
เออ ฝากไปบอกเลยเด้อ
เฮ้ยแทนที่
มันงึด
แทนที่เสี่ยวมาคิดฝากไปบอกเขาพร้อมอุ้ย
โอ้ยบ่ได้ขอเขาไปกินเนาะ
อุ้ยบักเล็ก
อือยังละเกียด
มึงเหลือมาหลีนอนอยู่นี่เนาะเสแม่นขี้ข้านคักมึงหูบ่ คนเขาขยันในมือเนี่ยเขาสิสบายในมือนะ
ห่วย ข้อยก็ขี้คร้านมื้อนี้ข้อยก็สบายมื้อนี้ตัวแม่ เจ้าเคยเห็นคนขยันล่ะเคยเห็นเขาสบายจักเทื่อบ่
เออ เออสำหรับมึงก็นอนอยู่นี่ขี้ข้านอยู่นี่ลักษณะ บ่ต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดอกเฮ้ย บอกก็บ่ได้
อืมบ่ มันขอก็จมโอจมโอ
อืมเฒ่าๆสร้างมาเฮ็ดเฮือนเฮากับฝีมือดีอยู่เด้เนาะ
ใช่อยู่ดิใช่อยู่เบิ่งอยู่ดิ
อืม
อืม
ตัว
อืมยังไง
นี่เจ้าคือต่อหลายแท้
อยู่ไสบ่มีพออัน
เฮ้ย
อ้าว
โอ้ยอันที่ข่อยถามมาถึงว่าเฮือนเนี่ยสร้างได้เฮ็ดเขาคือมาต่อใหม่มันนี่ตีตีแท้ดอก
มึงก็ถามมันเข้าใจก่อนได้ไหมกูบ่เข้าใจเนาะ
ฮึ
โอ้ย
แต่จักละก็ว่ามันฉลาดอยู่ดีละ
โอ้ย
หือหือตึงอยู่
เฒ่าเฮ็ดเฮือนก็เบิดหลายอยู่เด้เนาะเฒ่าเนาะโอ้ย
อืม
หลายเติบอยู่เด้
แม่นนี่เนาะ
อืม
เออยาย
เออ
เขาก็เฮ็ดงานไปล่ะเฮ็ดเบิดหลายบ่ล่ะนี่เฮ็ดหลังนี่
ห่วย หลายเติบอยู่เด้เล็ก
บ่โอ้ห่วย
อืม
บ่พื้นเงินหมู่เจ้าก็เป็นตาหนักอยู่เด้เนาะยายเนาะ
ห่วยจักแล้ว แต่พัดเฮ็ดมานี่กูวนแบกเบิ่งจักเทื่ออยู่
ฮึ โอ้ยอันความหมายนี่ข่อยว่าหมู่เจ้าคือสิเฮ็ดเบิดเงินหลายเนาะคือสิหนักเนาะบ่แม่นเฮือนนะ
โอ้ย มึงเว้าหยังมึงก็เว้ากูเข้าใจแน่เล็กเอ้ย
โอ้ยก็จักละประมาณพากันฟ้องอยู่นี่ละ
โอ้ยเว้าว่าให้กูเข้าใจจักเทื่อ
อืมเอ้า นั่งเฮ็ดอยู่นี่ยาย
เออก็นั่งเรียนนี่ละ
บ่
อืม เออเล็กพอดีมึงมาพอดีถามแน่
อืม อิหยัง ถามอิหยังล่ะ
ถามว่า เนี่ยกับ แม่น่ะมึงฮักผู้ใดล่ะ
โอ้ยตั้งช่วงนี้ก็หักเมียแล้วเนาะหลายกว่า
เอ้า เป็นหยังมึงคือว่าจังสั่นล่ะบัด
เอ้า เจ้าแม่นั่นไปออกรถตั้งแต่ปีแรกเนาะซุมื้อนี้เมียเขาว่าให้ออกรถอยู่ แม่นอยู่บ่ตัว
มันนั่งที่มือแล้ว
อืม อืมถามบ่รู้ซั่นถามบ่ตู้นั่นว่าคิดคือข่อยบ่
ขีดพากันคิดได้จังไดวะ